สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะนั่นก็คือจิ้นให้รู้ด้วยฟินนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเรากลับมากับการ reaction นะคะหยิ่นวอร์นั่นเองเป็นเอ่อนิตยสารแพรวนะคะซึ่งเหมือนจะเห็นแวบๆก็คือมีทั้งเอ่อหยิ่นแล้วก็วอร์แล้วก็แม่ของทั้งสองคนด้วยนะคะก็เป็นโมเมนต์ที่เห็นรูปแล้วแบบ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยก็เราจะมาฟังเอ่อสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันนะคะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้ขออภัยนิดนึงนะทุกคนหน้าอาจจะแบบว่า วาวๆนิดนึง <laughs> ฉ่ำๆนิดนึง
สี่สามสองสวัสดีคร
สาม สวัสดีครัั
บ
บ พร้อมกันเลย
เอาใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมหยิ่นครับ
ผมวอครับ
น่ารักน่ารัก
ผม
ใช่
จะพยายามไม่ให้เกินสิบโมงอะ ประมาณแบบแปดโมงเก้าโมงตื่นละ
เฮ้ยผมก็ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ไม่ลุกออกจากเตียงแค่นั้นแหละ
แต่ลุกอีกทีบ่ายสองแล้ว
นั่งอยู่ในห้องอะเล่นเปียโนเล่น
เพลิน เพลินไปหน่อย
แหมรู้เวลาเขาด้วยนะเราอะ
อะไรเล่นอยู่ในห้อง
ดูโทรศัพท์กี่โมงแล้ว ถ้าแบบสิบโมงอะไรเงี้ยลุกเลย
ก็ดูโทรศัพท์เหมือนกันครับว่ากี่โมงแล้วก็เปิดพวก แอปอะไรต่างๆครับ ผม
อืมผมว่าเขา
ก็ก็เยอะอะปกติผมกินข้าวทีนึงอะผมผมกินสองกล่องเลยอะ
อืมเขาเป็นคนชอบกินข้าวเป็นคนกินข้าวเก่งแต่ผมอะไม่ชอบกินข้าวจะเป็นพวกชอบเมนูเส้นๆอะข้าวมันมีไว้กินแบบมื้อเย็นเท่านั้น
กินกิน อืม
ไม่ได้จริง
โอ้ผมกินเรื่อยๆเลยอะสองกล่องครึ่งก็มีถ้ามันอร่อยอร่อยมาก
แต่ก็ดีเขาดีนะที่ถ้ามันไม่อร่อยเขาก็กินได้ให้มันหมดอยู่
เอาละเรื่องกินเรื่องใหญ่แล้วเนี่ย
เออก็หมด แต่แต่ผมถ้าไม่อร่อยผมก็วางแล้วไม่กินต่อ
<laughs>
ๆแต่ผมชอบปลาชอบกิน
อ่าช่วงนี้เขากินปลาบ่อยแซลมอนน่าจะเป็นเพราะแบบว่า
มีคนตอบแทนด้วยเนา
ลีนลีน
กินกินเนื้อเยอะแล้วมันแบบเหมือนท้องอืด
ะ
เพราะผม เฮ้ย
ผมว่าผมว่ะ
เฮ้ย
ผมว่าผม
จริงไหมเนี่ย
ใจดีในแง่ของ ช่วยชาวบ้านด้วยหรือเปล่า
พี่น้อง
พยายามพูดแบบรักษาน้ำใจคนอะไรเงี้ยจะจะคิดก่อนว่าถ้าเกิดพูดไปแล้วเขาจะรู้สึกอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อถ้าเกิดมันมันมีปัญหาจะพูดแล้วจะเกิดปัญหาอะไรเงี้ยผมจะไม่ไม่ค่อยพูด
อันนี้ก็คล้ายๆกันแบบไม่ค่อยชอบพูดแล้วก็แบบว่าถ้าพูดไปคนอื่นจะคิดยังไงแล้วก็ผมชอบแบบช่วยคนที่อยู่ๆมาเข้ามาหาอะไรเงี้ยล่าสุดไปนั่งกินสเต็กอยู่มีคุณลุงเดินมาสะกิดหิวข้าวแต่ผมก็ไม่ได้พูดแบบอ๋อลุงครับไป ได้ฮะนู่นนี่ผมบอกลุงก็สั่งเดี๋ยวแล้วก็นั่งเลยผมจ่ายให้ลุงก็สั่งเลย
สไตล์สไตล์คุณหยิ่นอะ
ผมไม่ใช่แค่คน ผมสัตว์ด้วย แมลงด้วย
อ่า
<laughs> แบบแมลงตกน้ำผมก็ช่วยนะถ้าแบบว่า มัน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 แสดง action ที่พยายามจะรอดมีชีวิตรอด ผมก็จะช่วยมัน แบบไอ้พวกแมลงแบบตามพื้นที่แบบ
เป็นเหมือนหนูเลยหนูก็เป็นแบบพี่วออะ
อ่า
พลิกตัวผมก็จะกลับตัวให้มัน
รู้สึกว่าถ้าเราเห็นก็แสดงว่าแบบว่าเราต้องช่วยอะ
ทุกตัวทุกตัวที่มองเห็นนะผมจะกลับตัวให้มัน
อ่าอ่าใช่เห็นอยู่แต่ว่าผมผมไม่ผมไม่มีจุดนี้
ไอ้นี่
พี่วอหรือเปล่า
ผมว่าผมนะแบบว่าเชิงแบบว่า
ยอมรับอะเนาะ
ผลประโยชน์อะไรเงี้ยสั่งข้าวให้หน่อยอะไรเงี้ยสั่งข้าวให้หน่อย
โอ้ยเสียงแบบ
แบบไม่ไม่ได้อ้อนเชิงแบบหนักขนาด ไปถูอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นผมนะแบบจริงๆเนี่ยแต่แบบพี่ชายสั่งข้าวยังอ่ะสั่งข้าวให้ยังอ่ะอ๋อสั่งแล้วเหรอเออดีแต่ต้องถูกใจนะ
เอ่อ เนี่ยตรง
ช่วงนี้ผมติดคำว่าอ่า น่าสนใจแบบไม่ว่าจะเจออะไรก็จะอุทานออกมาแบบเนี้ยอ่าน่าสนใจ ตั้งให้ตัวเองยังไม่ได้เลยพี่
ตั้งแบบเป็นอีลอนมัสก์
ได้ดิ
เอาเป็น Y A W ศูนย์หนึ่ง เป็นเป็นรหัสแบบว่าเป็นชื่อชื่อเล่นผสมชื่อจริงแล้วก็วันเกิด
อันนี้เป็น
อืม
อีเทอรัสแล้วกัน
ลึกซึ้งเนาะ
ช่วงนี้หมกมุ่นมากคริปโตอีเทอรัสไปเลยเหรียญใหม่ <laughs> สุดท้ายนี้นะครับ
ครับผมอยากฝากนิตยสารเล่มนี้นะครับนิตยสารแพรวนะครับซึ่ง
มีความพยักหน้าให้กันด้วยนะเมื่อกี้
ผมกับหยิ่นนะครับถ่ายคู่กับคุณแม่สองท่านนะครับ ซึ่งก็คือแม่ผมแล้วก็แม่หยิ่นที่ตำแหน่ง
ใช่ ใช่
เราถ่ายด้วยกันก็คือผู้หญิงสองคนใช่ แล้วก็มี ไม่ต้องพูดแล้ว
ก็ฝากคอลัมน์บทสัมภาษณ์ไว้ด้วยนะครับจะมีแบบว่าบทสัมภาษณ์เจ๋งๆแตกต่างจากเดิมอะไรยังไงก็ฝากด้วย
ดูเขินๆเนาะ อย่าลืมไปอ่านกันนะทุกคน
ก็คือผู้หญิงสองคน
น่ารักอะไร
เป็นไทยครับ
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่
ไม่เก่งแต่ก็
รักมากกว่าตลอดอะไรก็ได้
ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็คงรักมันเออก็อาจไม่เยอะจะมีแต่เธอผู้เดียว ตอนจะมีแค่รูปรอบกายก็จะเดินออกไปจะมองมันคงไม่เจอ
เขินอะเขินอะไรเนี่ย
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
น่ารัก
แต่ท่อนนี้มันร้องยังไงนะ
อ่า
เมื่อกี้มันมีท่อนที่เราร้องไม่เหมือนกัน
เนี่ย เอาเหรอ ช่างมันเถอะ
เออไปดูเอาในไมค์แล้วกัน
ไม่เป็นไรยังไงก็เป็นเพลงของทั้งคู่
ครับผม
ชอบชอบชอบ
อยู่ดีแหละจะร้องแบบไหนก็ก็เป็นเพลงของทั้งคู่อะ ร้องได้ตามใจเลยจ้า น่ารักอะไอ้เต้า มีความน่ารักแบบน่ารักมากๆอะทุกคนแล้วเราก็เราในความรู้สึกเรานะ เราเราชอบความแบบความที่บอกว่าเออใครใจดีกว่ากันก็คือเหมือนแบบ เหมือนก็บัฟกันแหละแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ของแบบว่า เออคือหยินก็ยังเป็นหยินอะคือหยินจะเป็นคนที่แบบว่าใจดีนะแต่แบบแต่แบบมีความแบบว่าไม่เปิดเผยอะที่แบบว่าทำอะไรแบบอ้อมๆแต่ว่ามันจริงใจแล้วก็มันน่ารักเนาะส่วนพี่วอก็คือมีความคล้ายเราอยู่เหมือนกันเราก็เป็นแบบนั้นคือแบบสมมติว่าเราเห็นแบบแมลงหรือแบบอะไรแบบสิ่งมีชีวิตอะที่มันแบบ เหมือนมันอยู่ตรงน้ำหรือมันแบบมันกำลังจะตายอะแล้วมันแบบมันเหมือนมัน มันโหยหาที่แบบไม่อยากตายอะเราก็จะแบบหาไม้หรืออะไรไปแบบ เอามันออกจากตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบปล่อยให้มันอยู่ในตรงที่แบบไม่มีน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มันแบบเอาชีวิตรอดของมันต่อไปอะไรเงี้ยเออถ้าสมมติถ้าสมมติเราเห็นอะเราเห็น เราเห็นสิ่งมีชีวิตนั้นก็แสดงว่าเขาต้องการให้เราอะช่วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยในความคิดเรานะเราก็เลยแบบถ้าเกิดว่ามันแบบพลิกตัวอยู่เราก็แบบกลับมันพลิกอะไรเงี้ยเออมันที่พี่วอว่าอะไรเราก็แบบเซอร์ไพรส์มากที่พี่วอก็คิดเหมือนกันกับเราเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่ารักนะช็อตนั้นแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเขารู้ใจกันมากแบบบางคำถามคือแบบอีกคนสามารถตอบแทนอีกคนได้อะไรเงี้ยมันก็แบบน่ารักเนาะมันดูแบบโรแมนติกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบรู้สึกว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบว่า คนที่เขาสนิทกันแล้วอะทุกคนเข้าใจว่าเออรักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมโนมโน <laughs> ก็ยังไงก็ฝากนิตยสารแพรวด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะคะถ้ามีอะไรก็เข้ามาพูดคุยข้างล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย